กิ่งมาพ่อ กิ่งมานี่ ເຮົາຈະລົງມາລຸ່ມບັດ ນີ້ ສູງບາດນີ້ເນາະ. ນີ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດແທ້ແດດວ່າ ແດດປະລ່ຳປະເຫຼືອເດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດບໍ່ມີລົມມີແລ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕັດພາບມາ ເປີດພາບມາກະຊ່ວງແດດໄໝ້ ໄຟກະປອມ ຍິບຍາບຍິບຍາບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂພດໂພເນາະ. ສົມວ່າແດດເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສົງການພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ຊິເຂົ້າມາແລ້ວເນາະ ຍັງອີກເດືອນໜຶ່ງເນາະ ກໍແມ່ນສົງການ ຫຼືວ່າປີໃໝ່ລາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບຸນສາລະວັນ ເປີດຄລິບເປີດພາບອອກມາພີ່ນ້ອງເນາະ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເບິດທຸກທ່ານເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບ ບ່າວບຸນສາລະວັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະໂອ້ຍ ໄດ້ໃສ່ໝວກທາງເສຍເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ ກະຖືວ່າມີປະໂຫຍດຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງເນາະ. ແດດ ຊ່ວງແດດແລ້ວກະຖືກ ຝາກມາຖືກຊ່ວງຈັງຫວະລະດູພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ ທາງເສຍເດີເນາະ ຝາກໝວກມາໃຫ້ບ່າວບຸນສາລະວັນ ພໍໄດ້ກຳບັງແດດໃຫ້ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ທາງບ່າວບຸນເອົາຕີນເສົາມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາມເສົາເນາະ. ສ່ວນຂອງບ່າວຍາວຍັງບໍ່ແລ້ວຢູ່ພີ່ນ້ອງ ບຸນເອົາມາກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີແມ່ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ເປັນໃດ?
ຕົ້ມຮາກໄມ້
ບໍ່? ອັນນີ້ບໍ່ຮາກໄມ້ນະ ຕົ້ມຮາກໄມ້ກິນບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຮາກໄມ້ໄມ້ໃສ?
ຮາກໄມ້ລຸງໜວດ.
ລຸງໜວດມາໃຫ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຮາກໄມ້ທີ່ມາຂະລັງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກິນແລ້ວກໍເບິ່ງເດີ ຕອງນຳ ມັນມີຂີ້ຝຸ່ນຫຼາຍ ມີຝຸ່ນຫຼາຍກໍຄືເກົ່າເດ້ ຂະລັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
สบายดี
สวัสดีน้องน้ำ จักสั้นมาเนี่ย
สอง
สองสั้นบ่ <laughs> ฮ้อนหลายพี่น้องเนาะ โอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
นอนลายบนอยู่บนอยู่
กินแล้ว
เนาะ ใครอยู่ดอกอยู่ห่มอยู่ก็เย็นอยู่ ถ้าว่าเฮือนแล้วอยู่ตะลุมตารางเฮือนเนาะ
โดย
โอ้ยได้ยังกินมาเนี่ย
ต้มไข่
ต้มไข่
โดย
บ่จักแตะแหละ
บ่ฮู้ได้ดับ
<laughs> มันมี10แพ็คเลยเนาะเอามาเนาะ
โดย
บ่จักแพ็คล่ะ หมด2แพ็คบ่
ประมาณ3-4แพ็คแล้วหมด
โอ้ <laughs> แบ่งพี่แบ่งน้องนำบ่ หรือว่าบ่ได้แบ่งกินในครอบครัวนี่บ่
โดย โดยกินแต่ครอบครัว แต่ ต้มให้นั่นผู้ก็เฮ็ดสร้างเรือนนะ
มีสร้างให้เครื่องกินเนี่ยเนาะ ฮ้อนอะไรพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดเนาะเจ้าก็
โดย อยู่เรือนร้อนๆนี่
ปกติเจ้า อากาศได้นี่ไปทางใดเนี่ย แถวบ้านเจ้านี่
จะก็ตารางกัน
ฮะ
เหมือนว่าบ่ฮู้
<laughs> เพราะปกติยามนี้อากาศอยู่บ้านเจ้า <laughs> ไปใช่แน่ไปเล่นใช่แน่
มันก็ไปเล่นนะก็เล่นอยู่เฮือนแต่เฮือนนะแต่บ้านนะ
<laughs> สิไปไกลนะหมู่ก็บ่ได้ไปแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าไปเล่นแนวน้ำตกน้ำหยัง
บ่ ได้ไป
เสียสิโปนมีบ่เล่นบ่
บ่รู้คือกัน
คืออย่างสงกรานต์ปีใหม่ลาวเนี่ยจะไปเล่นแถวใด
บางเทื่อหมู่พาไปแถวมันดงแหน่
ไปฮอดบ่เซโปน ไปเล่นครัวเซโปนเนาะ
<laughs>
มันมีงานในครัวเซโปนยามสงกรานต์พี่น้องเอ้ย เงียบพี่น้องเนาะจะสิจังไว้ โอ้กินหมากแอปเปิ้ลไม่ใช่เฮ้ยน่ะ
มักแอปเปิ้ลบ่าวลาว
บ่ลามาหาแล้วบ่
โดย
โอ้ยแดดนะลูกเอ้ย
แดดขนาดทำไมเนาะ เฮ็ดจังได๋บัดนี้มันจังบ่แดดเนาะ
อืม
หมดคำสิเว้าสิว่าเลยพี่น้องเนาะแดดคักอะไร เอาบุญก็แก่เสามาให้มันยามแดดเลย
อืม
พอเจ้าจะเอาลงได้บ่เนาะ
โดย
กี่บุญยกขึ้นกับเจ้าของห้างมันบ้านบักหนักหนึ่ง ตีนเสา มาละ3ตีน
โดย
เอามาก่อนส่วนของพูดบาบุญเนาะ ทางมันยาวยังอีก9เสาพี่น้องเอ้ย ซุ่มอ้ายๆไปหากินบ่ดอกไปหาเงินบ่ อาดำ
โดยยังบ่มา
เขาไปแต่ละเทื่อจักมื้อเนาะ
บ่ฮู้
หลายมื้ออยากมาเลยเนาะ ฮ้อนบ่แม่
ฮ้อน
นี่น้ำต้มรอพี่น้อง ทางลุงหนวดมาให้เนาะ
เลย
เฮาก็กินเทื่อแรกบ่นี่ เฮากินเมื่อวานนี่บ่ได้กินเช้านี่
เมื่อวานกินเช้า กินเช้าที่เมื่อวานมันจะตก สองเทื่อใช้น้ำเลย
มันก็เป็นสีคักอยู่เนาะ ไปซะน้องน้ำไปให้ทางบอกพอจะเอาเสาลงซอยแล้วไป
โดย
เอ้ย
ใช้ตีนเสา
พอติดเสาลงซอยแน่เดี๋ยวให้บุญถอยรถมาพี่น้องเลย3เสาดอก ฮ้อนเนาะ เผาเลยบ่บุญ เดี๋ยวน้ำจับสายไฟขึ้น เลยพอแล้วพอแล้ว เออ คุยเลยมันระดับต่ำเนาะตูดลงมาเลยพอ ตูดโทรศัพท์มากับทีมป้าไปนี่แหละ ขอตูดเอามันนักนะ เอาน้ำถือตัวนี้ กิ่งหน้าพอกิ่งมาเนี่ย เราจะลงมาลุ่มมัน อึบ อึบ นี่ สูงบัดเนี่ย เนาะ เพื่อขุดลงอีกแล้วนึง อึบระวังเด้อจะมีลมทับตีนนะ มาเลย อืม
เจอกี้นะเอาตังโดนนะ
อืม อึบ จับไปดิ เอาเลย อืม ไม่ได้พี่น้องเลย สูงมาลงหนัก60 เซนได้พี่น้องเลย ตัวนี้ตัดเอาไปเลย ตัดเอาประมาณนี้ มาเข้าห้องพี่ห้องแดด โอ้ <laughs> พอไรพอเอ้ย
โทษโทษโทษนะนี่
ตะกูตะกู เจ้าก็กินน้ำต้มกันเนาะ
แม่น
กินไอ้คือกันบ่แบบคือแม่กินนะ
แม่นมีแต่ ใบไม้ซื่อ
ไม่มาซื้อเนาะ
แม่น ใบมะม่วง
หมอคนละหมอเนาะ <laughs> เออกินหากไม้ไปหั้นแหล้วเนาะ กินเพราะว่าสิกินยาหลวงหลายกับ กินหลายก็บ่ดีได้ยาก็ได้ แพ้คือกัน มากินปวนสิ่งบ่เซาแล้วก็ กินตัวมัน หากใหม่จะปัวยาลาวไปนำ เออมีลมแน่บัดนี้เนาะ
เคยเย็นเนาะ
อืม ของหมอยาวนี่กำลังเริ่มเฮ็ด เพราะว่าช่วงนี้ก็ทางห้านเพิ่นก็ปิดดูแน่พี่น้องเอ้ยเนาะมันมีงานแต่งงานดอง เนาะ งานแต่งงานดองหลาย ก็เลยเพิ่นเฮ็ด ทางก็ได้สามตีนนี่ เพิ่นหยุดตลอดห้านเพิ่นเฮ็ดนะ เพิ่นไปงานดองหมดนี่ก็ได้ พนักงานก็บ่ได้เฮ็ดเนาะเพราะว่าเจ้าของร้านปิด
เขาตีนอยู่ไส
นี่บ้านสะแล้วนี่
เอ่อ
ตีนสาวบ้านสะแล้วได้อยู่
เงินพบานวัด
แม่นเฮือนพ่อบ้าน
พบานวัด
เฮือนพ่อบ้านวัด เพิ่นเป็นพ่อบ้านแบบ งานหลายเนาะ
นะ
<laughs> เจ้าคิดว่าสิพอดีบ่บัดนี้พ่อ
ดีนะ
เนาะ เผื่อขุดลงอีกเนาะ ว่าต้นนี่50เซนนี่ต่ำโพด40เซน
ลายนี่ตา
<laughs> กล้วยนอกกล้วย <laughs>
<laughs>
นอกกล้วยตัดแล้วมันปรุงเอาอีกตัดแล้วปรุงเอาอีก
เออ โอ้ต้อง ขุดเหงาพู้นแล้วออก
อืม
เนาะ
โดย
เพราะว่าสิตั้งบ่ได้เฮือนนี่บ่นี้บ่ แม่นบ่พ่อ
แม่น
ลูกชายเจ้าบ่นอนอยู่หั่นน่ะ
แม่น
กลางคืนก็นอนอยู่หั่น
แม่น
อ๋อบ่ย้านเข้ามันลุลงมาใส่บ่
แล้วหมดคำเลย
ไม้เพิ่นก็มาปาพี่เบิดพี่น้อย
ไปนะ
ไม้แป้นต้นก็ปกไว้เนาะ แดด
แตกมันจะเอาดู
ห้องน้ำพี่น้องเอ้ย อยากถามแหน่ อันน่ะบอลที่น้องน้ำพาไปเมื่อวานนี่นะ เฮือนประตู7 ปีน่ะ
โดย
มันมี อีกครอบครัวหนึ่งแบบ ลูกเราตาย3คนมีบ่
เบิ่งดึงนะ
แล้วต่อ
แปลว่าครอบครัวเราน่ะมีลูกแต่ว่าลูกเราเสียเบิด3คนมีบ่
บ่ฮู้คือกัน
โอ้
อ๋อ
ยันคนละคนบอกคนบ้าน ต่างหาก บ้านนี้บ่
บ้านนั่นแหละบ้านใกล้ๆเฮือนประตู7 ปีนั่นแหละ
จักบ่
น่ะ
จัก
บ่มี บ่มีไผเว้า
คือเห็น FC เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่ามีคนจะขายดินบ่
ได้เห็นรูป
มีบ่
บ่มี
นี่
ฮะ
น่าเจ
ปะประ
น่าปลาเจอันไป
พระลาพาสตาพวก
หรือตาพวงเจ๊ก็มาไหนก็ชามากี่กันนะ
อันเจ อันเจเบียกละ ตะ แบบขายแบบบ่ ก็จ้างเปะตะไบอยู่ แบบเขาอยากซื้อบอนเขาตั้งเฮือนนั้น
ก็มีแหละไก่เฮือนพ่อตู้พุ่นพ่อตู้อยู่ก็ดินเพิ่นนั่นแหละ
เออ
ดินเขานั่นแหละดินผู้ ขายเฮ็ดมัน บ่อนเฮือนพ่อตู้ ดินพ่อตู้อยู่ก็ดินเพิ่นนั่นแหละ
เออ
แบบเฮือนโตสามสี่คนอยู่บอนนั้นมีแต่
กับเขาสามคน สามหลังคาเฮือน
อันนั้น ดินเขาหมดแต่
เขาหมด
คันเวลาเขาอยากขายเขาหนีออกนะ
อืม
สามสี่คนอยู่นั้น
สามสี่หลังคาเฮือน
อืม สามสี่หลังคาเรือนนั่นดินเจ้าเดียว
โดย
ถ้าว่าค้านน่ะมิ
บ่แม่นช่อง
เออ
เจ้า
น่ะบันดงเปื้อแลบ่เปื้อแบบอาจไอ้เปื้อแล
เด็ดปัวแล ปัวแล
เออ คิดว่า
คือว่าสิลองถามเบิ่งพี่น้องเพราะว่ามีทาง FC เพิ่นว่าอยาก เพิ่นมีเพิ่นอยากขายดินบ่หั้นน่ะเนาะ
โดย
มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นว่าอยากซื้อดินไว้ แบบว่าคล้ายๆว่าซื้อดินไว้ให้กับ ทีมงานเราหั้นนะ
อ่า
สิปลูกเรือนอยู่หั้นแล้วก็
โดย
เวลาปลูกเรือนไว้แล้วก็ให้ทีมงานเรา เวลามาถ่ายเวียกถ่ายงานแล้วก็ ไปพักเซาอยู่หั้น สิปลูกเรือนอยู่แถวนั้น
น่ะเลกี้อภิยามวยเจรนาอากีกไตตรนา
เออแม่แห้งก็ว่าอย่าขายคือกันถามเบิ่งก่อน
ถามก่อน
เออ
เพื่อนะละนะเจ๊
ใกล้ทางบ่
ก็ติดทางแล้วแหละ
เออ
พอนั่นก็จะขายบ่อนเฮือนพ่อตู้
เออ
เออโจะเลยเพื่อแลแล้วนะเจ๊เต้
ปัวแลตรัง
เพิ่มประตูนะ ประตู7ปีนะ
ประตู 7 ปี
แม่น
เออ
กะจิละตายเต้บอนกีเนาะอาวุธโตเนาะเจ้าคุณตุเต้
ถามให้เราแหน่เด้อ
บ่อน ไกลเฮือนพ่อตู้นั่นแหละ ไกลเฮือนพ่อตู้นั่นก็เขาจะขายอยู่ได้ยินเขาเว้านะจักเขาขายจักบ่แต่ว่าเขาจะขายเขาได้ยินเขา
อืม พอดีเพิ่นก็มีทาง FC เพิ่นอยาก ซื้อหั้นนะบ่รู้ว่าดินมันกว้างบ่
กว้างหลายเติบและประมาณ กว่าและดินเฮาอยู่
อืมได้บ่ประมาณ60เมตรเนาะ
เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อน
บ่ได้จั่งไปเบิ่งเนาะ
โดย
บ่ได้จะไปถามเบิ่งเนาะ หลายมื้อ เฮ้ยดินน้องเฮงอยู่ไสดินน้องเฮง
ดินน้องแฮง
อยู่ภาคอยู่ภาคดูอันนั้นพอตูนั้น
ได้ยินว่าแม่พ่อแม่เราว่าจะขายนะ
ไกลก็เฮือนพอตูนะ
อืม
ไกลเฮือนพ่อตู้นั่นแหละผู้
ไกลไปอีกบ่
โดย
อืม
ภาค
ละทางนะผู้ละเบื้องภาค
พลทาง
ภาคทางกันนะ
แม่
โดย
ขึ้นทางภูน่ะบ่
แม่
โอ้บ่สูงโพดบ่ตอน
บ่เบื้องนั้นบ่ได้สู้ปานใดเบื้องอันนั้นบ่แม่นนะเบื้องโคกใหม่
บ่ได้สูง
อืม
ไกลเฮือนก่อเขา
บุญก็เลยอยากถามให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก่อน ถ้าว่ามันสิพอซื้อมันบ่แพงเกินไปเพิ่นก็สิซื้อเอาหั้นนะ
ถามจากเจ้าจากเขาอยากขายจากบ่ถามก่อน
เออถามเบิ่งก่อน
โดย
เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นน่าจะเห็นทางในคลิปเผาลี่บ่ ขบุญก็ยังบ่ฮู้ดอกคล้ายๆว่า ขึ้นไปเฮือนประตู7ปีเนาะขึ้นไปทางภูเนาะ
โดย
มันอยู่ขวามือพี่เราว่ะ
แม่น
แม่
เราอยู่สองคนเราอยู่3-4คนนั่นแหละเฮือนเรานั่นน่ะ ใช่ไหมเราซื้อหยัง มีแต่ว่าฝากน้องน้ำถามให้หน่อยเด้อ
โดย
ถาม เราจะไปถามเบิ่งกันก็ได้เนาะมื้อหน้าจะไปนำกันเนาะ
โดย
ถามเบิ่ง เพิ่นสิขายบ่คะเนาะ
อืม
หากเคยได้ยินว่าเพิ่นสิขายอยู่บ่ เคย
เมื่อ
เพิ่นเว้าอยู่บ่
ปีนั้นเขาว่าอยากขายแต่บ่มีเขาบ่มีเขาบ่ได้ซื้อ ปีนี้บ่รู้คือกัน
ปีก่อนน่ะน้อยจะขายเนาะ
โดย
วันนี้ดินเขานั่นจะเขาขายจะบ่เขาจะขายกันแต่ว่าเขาขายหมดเลย เขาอยากได้หลายแล้วเขาดินกวางประมาณว่า
อืม
ได้เฮกตาร์หนึ่ง
โอ้หลายโพดเนาะ
อืม
อันนี้ว่าคล้ายๆว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นอยาก คือในนี้นะพี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าอยาก ได้สำปลูกเรือนหลังหนึ่งแล้วก็มีบ่อนจอดรถจอดรางหั้นนะ
โดย
ส่ำประมาณ50 60เมตรบ่หั้นนะคุณ ผมก็สิถามเบิ่งให้เพิ่นก่อน แบบว่าเพิ่นทาบทามมาเบิ่งหั้นนะเนาะ
โดย
ถ้ามันบ่แพงเกินไปมันก็บินเหมาะสมเพิ่นก็สิพิจารณาเบิ่งอีก แต่ว่าเป็นดินของส่วนบุคคลบ่เนาะนั่นเนาะ
แม่น
เพราะว่าก่อนสิซื้อดินเราก็ต้องทาบทามเบิ่งคักแน่นะพี่น้องเนาะย้านว่า เป็นถือเป็นดินภาคดินรัฐบ่ได้เนาะ
แม่น
เผื่อมีโครงการเมื่อหน้าน่ะ ย้ายหนีบ่ได้เนาะ
แม่น
คือน้องเฮงก็คล้ายกันเนาะ
หึ
ตะกี้น้องเฮงก็ว่าจะขายเนาะครอบครัวน้องเฮงเนาะ
โดย
ไปถามเบิ่ง ช่วงมันบ่แดดก่อนเนาะช่วงเย็นๆค่ำๆก่อนเนาะ
โดย
เห็นค่ำร้อนหลายมันบ่ค่ำแดดหลาย ย่างไปเมื่อวานนี่ปะโธ่ <laughs> เกือบว่าจะคลอด เอาซะมีแต่ประมาณนี้แหละเนาะน้องน้องเนาะ
โดย
มีแต่ให้น้องน้ำขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่นเด้อ
โดย
พระอาจารย์อยู่ทางนครราชสีมาเนาะ เพิ่นก็ สมทบซื้อเสาแล้วก็สามเสาแล้วก็เหลือเพิ่นก็ซื้อตีนเสามาให้เนาะ
โดย
ฝากขอบคุณเพิ่นเด้อ
โดย โอ้ย
เอายกมือขึ้น ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อทาง
พระอาจารย์
อาจารย์พระอาจารย์ที่
อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
ทางไทยที่เคยช่วยน้องน้ำ
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้ร่ำขอให้รวย
โดย โดย
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสาธุ
สาธุสาธุเนาะ <laughs> เอาเป็นหยังเนาะคอยเว้าคอยเรียนไปเด้อแม่เด้อ เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วจังว่ากันเรื่องดินกันเนาะ
โดย
พระอาจารย์นะบ่าว ไปทางอื่นก่อนได้อเสยเด้อ
โดย
อยู่ดีไม่แห้งสีบายดี
สบายด
นะ ใช้จักสั้นสมือนะโอ้โธ่ผู้สาวนี่อย่าดำเนาะ อบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางบุญก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮู้แดดร้ายพี่น้องเอ้ยมืดเมื่อไปหมดเลย อะไรไข่ย่อยพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยแดดคือกันฮ้อนคือกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้าคือบ่บุญว่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ บ่ได้ พันธงหรือว่าบ่ได้ ตกลงว่าสิ แน่นอนหรือบ่หั้นนะพี่น้องเพิ่นทางผู้ใหญ่ก็เพิ่นก็อยากให้ทางบุญนี่ไปทาบทามเบิ่งก่อน ว่าเพิ่น ดิน งามหรือว่าเหมาะสมส่ำใดแถบแถวนั้นหั้นนะเนาะ พอดีเพิ่นก็มีความ คิดประดิษฐ์สร้างเนาะอยากจะ มีน้ำจิตน้ำใจว่าไงซะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากช่วยทาง ทีมงานเฮาเนาะเวลา ขึ้นมาก็ มีแต่เช่าห้องอยู่ว่าซั่นเพิ่นเนาะบางเทื่อก็อยากมาพักมาเช่าก็มาพักได้เนาะอยู่เรือนซานลานแป้นที่ว่าจะปลูกสร้างขึ้นนี่ แล้วก็ฟังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็ สิได้ส่ำใดเนาะก็สิไปถามแล้วก็ถ่ายทำให้พี่น้องแล้วก็ให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจั่งใดก็ ทางบุญก็ได้ รับฟังแล้วก็ดีใจหลายพี่น้องเนาะก็โอ้สาธุเป็นบุญหลายๆแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจอยากจะช่วยทางทีมงานเฮา เนาะเพื่อ นี่แหละพี่น้องเนาะพักเซา มันบ่มีเรือนมีซานอยู่แถวนี้ก็ มีแต่เซาเนาะ นอนอยู่พี่น้องก็เบิดค่าใช้จ่ายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาถ้าว่าเป็นไปได้ก็โอ้สาธุอนุโมทนาเด้อเนาะดีมุกดีใจหลายเนาะทางทีมงานเฮาก็ได้เนาะทางบุญก็ขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจทางพ่อเพิ่นหลายๆเนาะ ไปซะโอเคส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจเนาะทางพระอาจารย์หลายๆเนาะที่ให้ทางบุญเป็นสะพานบุญให้เนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อน ขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจทางผู้ใหญ่แล้วก็ FC ทุกท่านเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาอย่างสร้างสรรค์เนาะทางบุญก็จะเข้าไปอ่านด้วยตนเองเนาะถ้าอ่านบ่เบิดตอบบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี